มีใครโชคดีกันบ้างไหมคะวันนี้ 16 ตุลาคม 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาอัปเดตคิวงาน อัปเดตโพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์และก็ Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ คิวงานของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ วันนี้ก็ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เป็นงานปิดนะคะ ต่อด้วยโพสต์นะคะจาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์ค่ะ ขุนแผนที่ว่าหลายใจก็สู้เพื่อนผมไม่ได้ มันมีหลายคน แล้วก็อีโมจิหัวเราะน้ำตาแตกนะคะ ต่อกันด้วยโพสต์ที่ 2 จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ จงรักษาสิ่งที่สำคัญ และอย่าลืมทำสิ่งที่จำเป็น #รวยๆปังๆ นะครับ #ไรอัลกาจบัณฑิต ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต และกาจบัณฑิตจำปาสินไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากรายการใหม่ของช่องช่วงเช้านะคะ จะเป็นช่วงกินโชว์ แล้วก็ช่วงกินเที่ยวกับป้าเล็กนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ